เห็นห้องที่โล่งในคลิปที่แล้วไหมคะ วันนี้พี่นานาอยากพาไปดูตอนที่มันยังไม่ได้เริ่มจัดกันค่ะ นี่คือภาพในวันแรกเจ้าของบ้านบอก ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนดี ห้องเนี้ยอยู่กันหลายคนของแต่ละชิ้นตัดใจไม่ลง มีคุณค่าทางจิตใจของสมาชิกในบ้าน พอเราได้จับของแต่ละชิ้นจริง ๆ เราก็รู้เลยค่ะ มันไม่ใช่แค่ข้าวของ แต่มันคือความทรงจำและความผูกพันของหลาย ๆ คน เราจัดอย่างเคารพไม่เร่ง ไม่ตัดสินแต่ค่อยๆ คืนพื้นที่ให้หัวใจได้หายใจอีกครั้ง ระหว่างจัดของบ้านก็เล่าให้ฟัง ทุกคนทำงานก็เหนื่อยล้า อยากให้บ้านเป็นที่พักเติมพลัง อยากให้ช่วงเวลาที่อยู่บ้านเป็นช่วงที่อบอุ่น แต่กลับมาก็ไม่มีพลังที่จะจัดบ้าน เราตั้งใจจัดให้ห้องนี้กลับมาเป็นที่พักกาย การเหนื่อยล้าจากการทำงาน พร้อมเก็บความทรงจำดีๆ ไว้ทุกมุม กว่าห้องนี้จะโล่งและสบายตาได้แบบนี้ ผ่านความตั้งใจของเจ้าของบ้านและความเข้าใจจากเราจริง ๆ ขอบคุณที่ให้พี่นานาได้เป็นส่วนหนึ่งของความสุขในบ้านหลังนี้นะคะ ใครมีมุมในบ้านที่อยากเริ่ม แต่ยังไม่กล้าเม้นไว้ได้เลยว่าอยากเริ่มแล้ว แล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไว้ ดูเป็นแรงบันดาลใจนะคะ